สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้ามื้อนี้ มาจ้าทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ได้อันผัดกะเพราปลาหมึกจ้านี่จ้า เห็นบ่ ผัดกะเพราปลาหมึกแล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือ ไข่ดาวจ้ะ กะเพราไข่ดาว เมนูที่ทุกคนต้องกินเนาะจ้ะ แต่ว่าอัน ได้ปลาหมึกมาจ้ะก็เลยอัน ผัดกะเพราเผ็ดๆคิดอยากนะจ้ะบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะผัดกะเพราปลาหมึก มาจ้ะทุกคนกินข้าวเที่ยงจ้า เมนูง่ายๆแต่ว่าหั้งแซ่บเนาะจ้ะ มื้อนี้กินข้าวจ้ะมื้อนี้ กินแต่เมนูตำอะไรกะ กินเผ็ดนะจ้ะกินเผ็ดแล้วลำไส้บ่ดี นี่จ้ะ ปลาหมึกเน้นๆจ้า บ่ค่อยเห็นแหมจ้ะ จ้ะ อากาศหนาวจ้ะอยู่เนี่ย เริ่มหนาวแล้ว หนาวแล้วก็ ฝนตกจ้ะมื้อนี้ อากาศครึ้มฝนตก บ่ได้ไปไสจ้ะวันหยุดก็ได้ อยู่แต่บ้านหาเฮ็ดอันแนวกินจ้ะ หาอันนั้นอันนี้มาเฮ็ดจ้ะ เดี๋ยวก็เฮ็ดแนวกินแล้วก็บัดนี้ก็หาของหวานเลยจ้ะบัดนี้ ปลาหมึกจ้ะ เน้นๆ เลยจ้ะเนี่ย มีไข่พร้อมด้วยจ้ะปลาหมึก มีไข่หน่อยหนึ่ง เสียงดังแน่แล้วจ้ะ อันเสียงหมา หายใจแฮงๆ จ้ะ ครับ ครับ เดี๋ยวจ้ะ นอนเบิดมื้อจ้ะ หมาก็ได้ นอนเบิดมื้อ กินแล้วก็นอน อยากกินนำเฮาเด้จ้ะ กินบ่ได้จ้ะปลาหมึก มันเผ็ด โอ้ ตั้งแต่มาอยู่นี่กะ นี่ละจ้ะ ผัดกะเพราปลาหมึกเทื่อแรกที่เฮ็ดกิน ส่วนมากก็สิเป็นตำหรือว่ายำจั่งซี้แหมจ้ะ เนี่ย สาวอุดรก็ขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่านะจ๊ะ ที่เข้ามากดไลค์รับชมวิดีโอสาวอุดรนะจ๊ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอุดรนะจ๊ะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้ะ บัดนี้สาวอุดรก็สิขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ไปละจ้า